ครับ มาเบิ่งการขุดคลองรอบนาครับ โครงการของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ เพิ่นมาขุดคลองรอบนาให้นะครับ โตคลองนี่ ปากคลองนี่ 5 เมตรครับ ก้นคลอง 3 เมตร ลึก 2 เมตรครับ คันคูรอบนอก 5 เมตรครับ ครับ ความสูงก็ประมาณ 2 เมตรนะครับ เพื่อกันบ่ให้น้ำข้างนอกเข้ามาในนานะครับ เพราะว่านาแปลงนี้เป็นนาน้ำท่วม ก็เลยต้องเฮ็ดคันคูรอบไว้นะครับ 27 ไร่ครับ แปลงนี้ ความยาวของคลองประมาณ 600 กว่าเมตรครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งครับ ขุดมื้อแรกครับ ยังบ่ทันได้แต่งคูทางใน คูทางในก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ คูทางในนะครับ คูทางในเพิ่นแต่ง ขากลับก็สิแต่งขึ้นมาเป็นสโลปคือกันนะครับ แต่งขึ้นมาเป็นคูทางใน 1 เมตรครับ ข้างใน 1 เมตร 50 ประมาณนี้ เดี๋ยวขุดได้ ลงมือมื้อนี้มื้อแรกครับ ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับเนาะ ว่าสิขุดได้ไปฮอดไสจั่งใดนะครับเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ